สวัสดีค่ะ ช่างอุ่นจะมาแนะนำวิกผมแท้ฐาน PU นะคะ ซึ่งที่ร้านเลือกใช้นะคะ จะมีวิกผมแบบพรีเมียมแล้วก็ธรรมดาทั่วไปค่ะ แบบแรกจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้ช่างจะมาแกะให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ผมสวยแล้วก็ตัวฐาน PU ไม่บางเกินไป แล้วก็ไม่หนาเกินไปค่ะ เวลาเราติดบนหนังศีรษะจะรู้สึกเบาสบายหนังศีรษะ แล้วก็เนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฐานวิกนะคะ เป็นตัวฐาน PU แบบนี้เลยนะคะ ส่วนลายทอผมนะคะทำออกมาได้เนียนมากๆ เนียนเสมือนผมจริงที่เราขึ้นนะคะ เวลาที่เราติดหรือว่าใส่เข้าไปเวลาแหวกแสกเสยเนี่ยจะเหมือนกับผมจริงเลยค่ะ ยิ่งซูมดูใกล้ๆนะคะ ยิ่งเห็นความเนียนเป็นธรรมชาติของตัววิกเกรดพรีเมียมตัวนี้นะคะ ยิ่งเวลาที่เราติดใส่บนหนังศีรษะแล้วนะคะ จะดูเนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ แบบที่2นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิกฐาน PU เหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นวิกเกรดธรรมดาทั่วไปนะคะ ในส่วนของตัว PU จะบางกว่า แต่ว่าความยืดหยุ่นน้อยกว่าแบบเกรดพรีเมียมนะคะ ส่วนลายทอผมจะมีความเนียนเป็นธรรมชาติน้อยกว่าแบบเกรดพรีเมียมนะคะ ความหนาแน่นของเส้นผมในการทอก็น้อยกว่าค่ะ ความแตกต่างระหว่างวิกผมแท้นะคะ ฐาน PU เกรดพรีเมียมแล้วก็เกรดธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็คือแตกต่างกันในเรื่องของความเนียนแล้วก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิกผมแท้ฐาน PU ได้เลยนะคะ คลิปนี้ช่างหมุนขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาข้อมูลเกี่ยวกับวิกผมติดกาวมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ